สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อ แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กดซับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ ห้า ลีกครับ คู่แรกครับบาเยิร์น มิวนิคพบกับเลเวอร์คูเซ่นต้องบอกว่าเกมนี้เลรอยซาเน่และแฮร์รี่ของเสือใต้ทำฟอร์มได้ร้อนแรงไม่เบาส่วนทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นเกมรุกก็ไม่ธรรมดา เช่นกันทว่าเกมนี้ลงเตะที่อาลีอันอารีนาฉะนั้นขอแนะนำอยู่ต่อบาเยิร์น มิวนิคยิงกระจาย คู่ที่สองราโย่ บาเยกาโน่พบกับอลาเบสราโย่ บาเยกาโน่ทำผลงานออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นัดหลังชนะสองแพ้สองจากสี่เกมท้ายในลีกฝ่ายทีมเยือนอลาเบสยังไม่สามารถเก็บชัยได้เลยจากสิบเยือนทุกรายการแนะเกมนี้อยู่ราโย่ บาเยกาโน่พารับทรัพย์ คู่ที่สามปารีส แซงต์ แชร์กแมงพบกับนีซปารีสแซงฟอร์มกำลังกลับมาดีหลังเก็บชัยได้สองนัดติดแถมทำประตูรวมไปได้ถึงเจ็ดเม็ดแถมเกมท้ายสุดที่พบกันยังบุกไปชนะมาได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองเชื่อเกมนี้อยู่ต่อปารีส แซงต์ แชร์กแมงไม่ผิดหวัง คู่ที่สี่เซาแธมป์ตันพบกับเลสเตอร์ ซิตี้แม้เจ้าถิ่นจะทำผลงานออกมาได้ไม่สวยสักเท่าไหร่ทว่าสองเกมหลังสุดที่พบกันเซาแธมป์ตันเป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้บวกกับเกมนี้พวกเขาได้ลงเตะในถิ่นฟันธงอยู่เซาแธมป์ตันรับเต็ม คู่ที่ห้าอมาดอร่าพบกับปอร์โตอมาดอร่ายังทำผลงานออกมาได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ทั้งเกมนี้ยังต้องเปิดบ้านพบกับปอร์โต้ที่ชนะรวดแปดทิปเยือนในทุกรายการคาดเกมนี้ปอร์โต้บุกโชว์สเต็ป ห้าคู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับอันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับเห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ